ที่โรงเรียนบ้านห้วยเลา ตำบลเชียงของ อำเภอนาน้อย จังหวัดน่าน ศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานและนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ โปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทาน ผ้าห่มกันหนาวจำนวน 500 ผืน และกระเป๋ายาสามัญประจำบ้านพระราชทานจำนวน 200 ชุด เพื่อมอบให้แก่ประชาชนผู้ประสบภัยหนาวในจังหวัดน่าน โดยมีนายกฤษเพชร เพชรบูรณิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน พร้อมด้วยข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และประชาชนในพื้นที่ ร่วมรับมอบสิ่งของพระราชทาน และกล่าวสำนึกในพระกรุณาธิคุณ ของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่ทรงมีความห่วงใยและมีพระเมตตาต่อพสกนิกรชาวจังหวัดน่าน ที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยหนาวในครั้งนี้ พร้อมกันนี้โปรดให้หน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ลงพื้นที่ตรวจรักษาโรคแก่ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวด้วย โดยมีผู้เข้ารับบริการจำนวน 111 ราย แบ่งเป็นผู้ป่วยส่งต่อ 3 ราย โอกาสนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านและคณะลงพื้นที่เยี่ยมบ้านคนไข้ติดเตียง พร้อมเชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่ผู้ป่วยติดเตียงจำนวน 3 รายด้วย ผลการสำรวจความต้องการเครื่องกันหนาวในพื้นที่จังหวัดน่าน โดยเฉพาะที่อำเภอนาน้อย พบว่ามีประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสภาวะอากาศหนาวเย็น และแจ้งความต้องการขอรับความช่วยเหลือเครื่องกันหนาวรวม 1,138 ครัวเรือน การได้รับผ้าห่มกันหนาวและสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้ สร้างความปลื้มปิติ และต่างสำนึกในพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้